สวัสดีครับพบกันที่ช่อง TDEDCLUB คือเช่นเคยวันนี้จะพาไปทำกรจากการวิเคราะห์บอลยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกคู่ระหว่างฝรั่งเศสจะเปิดบ้านต้อนรับกันยังทีมเบลเยียมและคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสเป็นฝ่ายต่อราคามาที่ครึ่งครบลูกขาจะลงสนามกันที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเตะกันที่สนามกูปามาสเตเดียมทัศนะในเกมนี้ยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกลีก เอ กลุ่มสองฝรั่งเศสจะเปิดสนามกูปามาสเตเดียมต้อนรับกันยังของทีมเบลเยียมโดยเจ้าบ้านฝรั่งเศสของกุซือดิดิเย่เดชองต้องการแก้ตัวหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงระยะหลังล่าสุดก็เป็นการแพ้มาให้กับอิตาลีในเกมแรกคาบ้านของตัวเองส่งผลให้ตลอดสามเกมหลังกับทุกรายการของพวกเขานั้นยังคงไม่ชนะใครเลยรวมไปถึงการเฝ้าบ้านสองเกมหลังก็ยังชนะใครไม่ได้ทางฝั่งเบลเยียมเก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จด้วยการเอาชนะอิสราเอลมาได้และเป็นการชนะมาได้หนแรกในรอบสามเกมอีกด้วยรวมไปถึงการเล่นนอกบ้านในช่วงหลังก็ยังคงไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่เจ็ดติดต่อกันกับทุกรายการและเป็นการชนะมาได้ถึงห้าเกมอีกด้วยดูแล้วเกมนี้มาตรฐานทีมและคุณภาพนักเตะไม่ได้ห่างกันอยู่แล้วแหละในช่วงเวลานี้ยังเป็นผู้มาเยือนที่ดีมากกว่าเล่นกันได้อย่างมั่นใจดังนั้นการบุกไปเกมนี้น่าจะลุ้นผลเสมอออกมาได้เกมนี้เทใจไปบอลรองเบลเยียมต้านสบายเกมนี้เห็นคนเชียร์เบลเยียมเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังๆทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ